นี่นะคะที่เราเย็บเสร็จเนาะ ที่เราจับจีบใต้คาง ตรงนี้จมูกเนี่ยค่ะ จะได้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราพับจีบ เป็นลักษณะนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตรงกลาง จะไม่ชนกับลิปสติกกับหน้านะคะ เรียบร้อยนะคะ หน้ากากที่เสร็จนะคะ ตรงนี้คางนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นจีบแบบนี้นี่ค่ะ ด้านในก็จะจับจีบประมาณนี้นะคะ ด้านบนตรงนี้จมูกนะคะ ตรงนี้พับจีบข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ พับจีบด้านใน จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายด้านนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะเราสร้างแพทเทิร์นเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาตัดที่ผ้านะคะ พอเราวางที่ผ้าจริงเสร็จนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยลูกไม้นะคะ
พอเราตัดผ้าได้แบบนี้นะคะ เราก็กัดเข็มหมุด ยึดไว้ก่อนนะคะ
ค่ะเราจะใช้ผ้าจริง1ชิ้นด้านโชว์นะคะ วางไปบนลูกไม้นะคะ เพื่อที่จะนำไปเย็บก่อนนะคะ
เราจะไปเย็บให้ทั่วก่อนนะคะ เราจะเย็บมุมนี้ให้ทั่วก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เดี๋ยวไปเย็บก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราเย็บผ้าได้แบบนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นรอยเย็บหมดเลยนะคะ เย็บยึดเพื่อยึดติดนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บรอบเลยนะคะ เราก็จะมาทำการ ตัดลูกไม้นะคะ ตัดลูกไม้ให้เท่ากับแบบนะคะ นี่ค่ะ ตัดลูกไม้ให้เท่ากับแบบเลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราพับเพื่อจะไปเย็บนะคะ นี่ค่ะ พับเพื่อจะเย็บตรงนี้นะคะ ไปเย็บตรงนี้นะคะ นี้ที่เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราเย็บเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ชิ้นนี้เย็บเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเย็บชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดส่วนนี้ เราตัดทิ้งตรงส่วนนี้ออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ กางออกมาจะได้ลักษณะนี้ นะคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จ เราก็นำสองชิ้นนี้มาประกบกันนะคะ นี่ค่ะ นำสองชิ้นนี้เข้ามาประกบกัน ด้านถูกก็คือตรงนี้ ด้านถูกตรงนี้นะคะ กับด้านถูกนะคะ ประกบไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูสองชิ้นให้เท่ากันนะคะ เราสามารถพับตรงนี้เข้ามาเย็บได้เลยนะคะ พับมาแล้วก็เย็บย้ำตรงนี้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้ค่ะ เราก็จะนำผ้าชิ้นนี้ไปเย็บนะคะ เราจะเย็บจากตรงนี้ยาวมานี่ มานี่เลยนะคะ ย้ำแล้วก็ตรงนี้ เย็บมานี่ ยาวมานี่ถึงนี่ ถึงนี่เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไปเย็บเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเย็บประกบแล้วนะคะ เราเย็บนี่ประกบกับลูกไม้ เราก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ที่เราเย็บเราจะเย็บ ด้านนี้เราจะเย็บมานี่ ถึงนี่ ตรงนี้ถึงนี่เลยนะคะ เราก็กลับด้านเนี่ยค่ะ กลับด้านออกมาเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงจมูก เราจะใส่ลวดเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ยางยืดอยู่ที่ 17 เซนติเมตรนะคะ เราพับเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ ด้านข้างเราพับเข้าไปอย่างนี้ นี่ค่ะ พับเข้าไปแบบนี้เลย ไว้นะคะ เราจะเย็บ ยางยืดกันก่อนนะคะ
ใส่ทั้งสองด้านเลยนะคะ
แล้วเราก็
จะจับจีบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะจับจีบ ไล่จากมุมนี้นะคะ เข็มหมุดไว้นะคะ1จับทั้งหมด4นะคะ2ครึ่ง1เซนนะคะ พับจีบ1เซนนะคะ1เซน พับเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็พับอีก1เซนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บนะคะ เราเริ่มเย็บจากตรงนี้นะคะ เย็บจากตรงนี้มานี่เลยค่ะข้ามมานี่แล้วก็มาเย็บนี่เลยนะคะ
เราจับจีบ อันนี้คือจีบที่เราจับนะคะ ด้านในจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาจับจีบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะกะระยะตรงนี้นะคะ ช่วงนี้จะอยู่ที่ 3.5 เซนติเมตรนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ 3.5 ก็พับ 3.5 เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะ นี่ค่ะ 3.5 เซนติเมตร ฝั่งนี้ก็ 3.5 เซนติเมตรนะคะ นำไปเย็บตรงนี้เลยค่ะ เย็บตรงนี้ เย็บย้ำตรงนี้นะคะ เย็บย้ำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปเย็บนะคะ
ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้ป้ามี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
นี่นะคะที่เราเย็บเสร็จเนาะ
ของป้ามี่ค่ะ
ที่เราจับจีบใต้คาง
Thank you so much for watching my channel.
ตรงนี้ จมูก นี่ค่ะ
Don't forget
เราพับจีบตรงจมูกก็จะได้ตรงนี้นะคะ
subscribe.
ตรงนี้เราพับ
See you next my video.
จีบ
Thank you so much.
เป็นลักษณะนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ